สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้ค่ะก็จะชวนทุกคนมาบำรุงต้นพริกนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เป็นต้นพริกที่เราได้เพาะเมล็ดไว้นะคะ แล้วเราก็ นี่เลยมาย้ายเขาปลูกลงในกระถางแบบนี้นะคะ เมล็ดพันธุ์ที่ต่ายใช้นะคะ ก็เป็นของสอนแดงนะคะ ทุกคนต้นกล้าเขาแข็งแรงมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ มีการเจริญเติบโตที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะ แล้ววันนี้นะคะจะชวนทุกคนนะคะมารดน้ำบำรุงต้นพริกนะคะ เพื่อให้เขาเจริญเติบโตเร็ว รากแข็งแรงนะคะ ซึ่งรากเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญสำหรับต้นพืชมาก ถ้ารากไม่แข็งแรงเนี่ยต้นพืชก็จะล้มตายนะคะ แล้วก็ไม่เจริญเติบโตนะ ส่วนประกอบต่อมาก็คือดินนะคะ ทุกคนดินที่ต่ายใช้ในการปลูกครั้งนี้นะคะ ก็เป็นดินที่ปรุงเองนะ วันนี้ต้นพริกตั้งต้นได้แล้วนะคะ ก็คือเขามีความแข็งแรงด้วยตัวของเขาเองแล้ว เราก็มาบำรุงเขาเพิ่มนะคะ ตัวที่ต่ายจะใช้บำรุงนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เป็นน้ำหมักปุ๋ยขี้วัวนะ ที่ต่ายทำไว้นะคะ ตัวนี้นะคะต่ายเอาขี้วัวใส่ใน เหมือนเป็นตะข่ายอะค่ะ ตะข่ายสีน้ำเงินนะคะ พอใส่เข้าไปเนี่ย แล้วก็มีการหมักมีการแช่ครบ1สัปดาห์นะคะ ตัวนี้ต่ายใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปด้วยนะคะเนี่ยค่ะทำเป็นถังใหญ่ๆไว้เลยนะคะ จะได้ตักใช้ได้สะดวกนะคะ พอทีนี้พอแช่ไว้1 สัปดาห์ถึง10วันนะคะ ประมาณ7-10วันเนี่ยต่ายก็ได้มีการนำปุ๋ยขี้วัวตัวนั้นออกไปใช้งานแล้วนะคะ ก็คือไปเป็นปุ๋ยหมักนั่นเองนะ นี่ค่ะ น้ำหมักปุ๋ยขี้วัวนะคะ ตักมาเลย ต่ายตัก1ถ้วยเลยนะคะ1ถ้วยแล้วก็ผสมกันกับบัวรดน้ำนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ เทลงไปได้เลยนะคะ คนๆให้เข้ากันค่ะ แล้วก็นำไปราดรดได้เลยนะคะ ไปรดน้ำพร้อมๆกันค่ะ นี่ต้นพริกนะคะ หนึ่งบัวรดน้ำนะคะ ต่ายก็จะตักตัว น้ำหมักขี้วัวมา1ถ้วยนะคะ1ถ้วยเมื่อสักครู่ที่ให้เห็นเนาะทีนี้น้ำในบัวรดน้ำเรายังเหลืออยู่นะคะ เราก็สามารถที่จะรดพืชผักอื่นๆได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างๆกันเลย บอนสีอโกนิมานะคะ ดาวเรืองนะได้เลยนะคะ ต้นรวยรายวันรวยไม่เลิก ได้ทุกชนิดเลยนะคะ มารดน้ำยามเช้านะคะก็สดชื่นดีค่ะทุกคน นี่ค่ะ ปุ๋ยหมักขี้วัวนะคะ น้ำหมักปุ๋ยขี้วัวเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากนะคะ อย่างที่ต่ายได้บอกไปเนาะว่าใช้ปุ๋ยขี้วัวมาแช่ในน้ำเปล่าเท่านั้นเอง ใครมีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็เติมลงไป แต่ถ้าใครไม่มีเนี่ยใช้น้ำเปล่าล้วนๆเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะทำง่ายใช้ง่ายค่ะ แล้วก็สำหรับต้นพริกชุดนี้นะคะแต่ต่ายก็จะมีการมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ว่าต้นเขาโตขึ้นไหมอย่างไรแข็งแรงไหมนะคะ แล้วก็ถ้าต้นโตขึ้นเนี่ยก็จะมีการย้ายไปที่กระถางใหญ่กว่าเดิมด้วยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ชวนทุกคนมาบำรุงต้นพริกนะคะบำรุงตั้งแต่แรกเริ่มนะคะบำรุงเรื่อยๆนะ น้ำหมักปุ๋ยขี้วัวเนี่ยใช้ได้บ่อยๆเลยนะคะ ทุกๆ 4-5 วันก็ใช้ทีนะ แล้วในระหว่างนั้นแต่ก็จะมีการบำรุงด้วย EM จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็มีการใช้ตัวปุ๋ยคอกหมักมาโรยด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ โอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ